สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 วันนี้มาพบกับคุณครูนวลพันธ์ aiyakool อีกเช่นเดิมนะคะ ในรายวิชาคอมพิวเตอร์ จากการที่เราเรียน ของคราวที่แล้วไปนะคะ เรื่องการค้นหาข้อมูลนะคะ อันนี้ครูจะมาสอนเรื่องการสืบค้นข้อมูลเป็นอย่างไรไปชมกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะน้องๆ ความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีในทุกวันนี้ทำให้การดำเนินชีวิตของคนเราสะดวกและรวดเร็วยิ่งขึ้นนะคะ อย่างเช่นหากเป็นเมื่อก่อน หากเราต้องการสืบค้นข้อมูลเรื่องใด เราอาจต้องไปค้นหาจากห้องสมุด แต่ในยุคปัจจุบัน การสืบค้นและการค้นหาข้อมูลเป็นเรื่องที่ไม่ยุ่งยากแล้วล่ะค่ะ ซึ่งเป็นเรื่องที่เราจะได้ศึกษากันในบทเรียนนี้ของเราไปพร้อมๆกันค่ะ
ร่วมด้วยช่วยคิด
เรามาเปิดบทเรียนด้วยคำถามที่จะได้ให้น้องๆได้ช่วยกันค้นหาคำตอบนะคะ ในฐานะที่น้องๆเป็นคนรุ่นใหม่กันทุกคน ลองแสดงความเห็นกันดูค่ะว่า ในทุกวันนี้เรานิยมสืบค้น หรือเรียกง่ายๆว่า ค้นหาข้อมูลต่างๆ จากทางใดบ้าง
เป็นไงบ้างพลอย มีข้อมูลที่เราต้องการเรื่องวันวิสาขบูชาเยอะหรือเปล่า
พัด เธออย่าไปเร่งพลอยมากนักสิ พลอยเขากำลังหาและรวบรวมข้อมูลอยู่ นี่ถ้าหากเราสองคนค้นหาข้อมูลได้เก่งๆก็ดีสินะ เราจะได้ช่วยพลอยและทำได้เร็วขึ้น
ไม่เป็นไรหรอกเพลิน พัดเขาคงอยากรีบทำรายงานน่ะ เราค้นหาแล้วได้ข้อมูลมาเยอะเลย ถ้าอยากค้นหาข้อมูลได้คล่องๆ เดี๋ยวเราสอนให้เอง ไม่ยากเลย
ดีเลยพลอย ขอบใจมาก เราสองคนจะได้ค้นหาข้อมูลด้วยตัวเองได้
ได้สิ ตอนนี้เลยก็ได้นะ เพราะเรารวบรวมข้อมูลได้เยอะแล้ว ขยับเก้าอี้มานั่งใกล้ๆเรานี่ ขั้นแรกดูที่หน้าจอนี่นะ แล้วดับเบิลคลิกที่ไอคอนสีฟ้าๆกลมๆนี่ เขาเรียกว่า Internet Explorer จ้ะ
อ๋อ เห็นแล้ว ดับเบิลคลิกแล้วไงต่ออะพลอย
พิมพ์ชื่อเว็บไซต์ที่เราจะใช้ในการค้นหาข้อมูล ลงไปในช่อง address bar ที่เป็นสีขาวๆด้านบนนี่นะ เช่น www.google.com แบบนี้ไง
อ๋อ พิมพ์ชื่อเว็บไซต์ที่เป็นเครื่องมือค้นหาลงไปแบบนี้ ตรงนี้เรารู้แล้วล่ะ ให้เราพิมพ์หัวข้อที่ต้องการสืบค้นลงในช่องสำหรับค้นหา แบบนี้ใช่ไหม เช่น ประวัติวันวิสาขบูชา หรือว่าความสำคัญของวันวิสาขบูชา
ใช่แล้วเพลิน แบบนั้นแหละ
ตรงนี้เรารู้ คลิกที่ปุ่มค้นหาหรือกด Enter แบบนี้ใช่ไหมล่ะ
นี่ไงเพื่อนๆ พอเรากดปุ่มค้นหา หรือกด Enter แบบที่พัดบอกแล้ว หน้าจอจะปรากฏหน้าต่างรายชื่อเว็บไซต์ขึ้นมาให้เลือกคลิกต่อ เพื่อเลือกดูข้อมูลที่เราต้องการ แบบนี้ไง ข้อมูลเต็มไปหมดเลย พอเราได้หน้าที่เป็นข้อมูลที่เราต้องการแล้วเนี่ย เราสามารถบันทึกเก็บไว้ได้ด้วยนะ
จริงเหรอพลอย ทำยังไงล่ะ ช่วยบอกพวกเราหน่อยสิ
ได้สิ แค่พัดหาเว็บไซต์ที่พัดอยากเก็บ พอได้แล้ว ให้พัดสังเกตที่มุมของจอทางด้านซ้ายมือบนนี่ เห็นสัญลักษณ์รูปดาวที่มีเครื่องหมายบวกนี่ไหม หากเราต้องการบันทึกข้อมูลหน้าใด ก็ให้คลิกที่รูปดาวที่มีเครื่องหมายบวก แล้วให้คลิกต่อที่คำว่า Add to Favorites จากนั้นให้ตั้งชื่อหน้าที่ต้องการบันทึก แล้วคลิกที่คำว่า Add เท่านั้นเอง เราก็สามารถบันทึกหน้าของข้อมูลที่เราต้องการได้แล้วล่ะ
จริงๆ แล้วที่พลอยสอนมาก็ไม่ได้เป็นเรื่องยากเลยอะ ทั้งการสืบค้นข้อมูลและการบันทึกหน้าเว็บเพจ ถ้าเราได้ฝึกทำบ่อยๆ คงทำได้คล่องนะเพลิน
ใช่แล้วล่ะ เพลินก็คิดแบบนั้นเหมือนกัน
น้องๆ คะ การบันทึกหน้าเว็บเพจนั้นมีประโยชน์อย่างมากเลยนะคะ นอกจากจะทำให้เราสะดวกสบายในการค้นหาข้อมูลครั้งต่อไปแล้ว ยังจะช่วยให้ประหยัดเวลา ไม่ต้องเสียเวลาค้นหาข้อมูลใหม่อีกด้วย ต้องชมว่าน้องๆ กลุ่มนี้เก่งจริงๆ ที่สามารถบันทึกหน้าเว็บเพจอย่างถูกต้องค่ะ บันทึกหน้าเว็บเพจกันเป็นแล้ว บันทึกหน้าเว็บเพจกันเป็นแล้ว อีกหนึ่งการบันทึกที่น่าสนใจ นั่นก็คือการบันทึกรูปภาพ น้องๆคงเคยเข้าเว็บไซต์ แล้วเจอรูปที่น้องๆสนใจ อยากจะได้รูปภาพนั้นมาไว้ในคอมพิวเตอร์เรา หรือนำรูปนั้นมาใช้งาน ใครอยากรู้เตรียมคลายข้อสงสัยกันได้เลย เพราะวันนี้เราจะมาเรียนรู้วิธีการบันทึกรูปภาพพร้อมๆกันค่ะ วิธีการบันทึกรูปภาพจากเว็บไซต์ มีขั้นตอนดังนี้ 1. นำเมาส์ไปวางบนรูปภาพที่ต้องการบันทึก 2. คลิกเมาส์ขวาหนึ่งครั้ง แล้วเลือกคำสั่ง Save Picture As 3. ในส่วน Save In ให้เลือกโฟลเดอร์สำหรับเก็บรูปภาพ 4. ในส่วน File Name ให้น้องๆพิมพ์ชื่อรูปภาพที่ต้องการบันทึก 5. ในส่วน Save as Type ให้เลือกว่าจะเก็บรูปภาพเป็นแบบใด 6. เมื่อทำทั้ง 5 ขั้นตอนเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนสุดท้ายให้น้องๆกดปุ่ม Save แค่นี้ก็เป็นอันเรียบร้อยแล้วค่ะ ง่ายนิดเดียว เพียงเท่านี้น้องๆก็จะได้ภาพสวยๆ มาไว้ในคอมพิวเตอร์แล้วล่ะค่ะ
ช่วงนี้ชี้แนะ
สำหรับรายชื่อเว็บไซต์ที่เป็นเครื่องมือในการสืบค้นข้อมูล หรือ Search Engine ที่เป็นที่นิยมในประเทศไทย มีดังนี้ อันดับที่ 1 คือ google.com ต่อมาคือ sanook.com อันดับที่ 3 คือ yahoo.com และอันดับที่ 4 ก็คือ msn.com ค่ะ นอกจากค้นหาข้อมูลแล้ว ยังสามารถใช้ค้นหารูปภาพได้อีกด้วยนะคะ น้องๆจดจำชื่อเว็บไซต์เหล่านี้เพื่อไปหาข้อมูลได้เลยค่ะ
ถึงแม้ว่า 4 เว็บไซต์ที่กล่าวมาข้างต้นนี้จะเป็นที่นิยมและใช้กันมากในปัจจุบัน แต่มีอีกเว็บไซต์หนึ่ง ซึ่งเป็นเว็บสำหรับสืบค้นข้อมูล และเหมาะสำหรับน้องๆ ได้แก่เว็บไซต์ bing.com สาเหตุที่ Bing นั้นเหมาะสำหรับน้องๆ ก็เพราะว่า Bing นั้นเป็นเว็บไซต์ที่ผ่านการกรองข้อมูลมาในระดับหนึ่ง หมายความว่าทางบริษัทที่เป็นผู้ผลิตเว็บไซต์ Bing ขึ้นมานั้น ได้ทำการบล็อกข้อมูลที่ไม่สมควรทิ้งไป เช่น ภาพโป๊ ภาพหรือเนื้อหาของความรุนแรงเป็นต้น ทำให้พ่อแม่และผู้ปกครองในบางประเทศ นิยมให้ลูกใช้เว็บไซต์ Bing นี้ในการสืบค้นข้อมูลนั่นเองค่ะ น้องๆ ลองเข้าดูนะคะ www.bing.com
ก่อนที่จะไปทำกิจกรรมฉายเดี่ยว เรามาทบทวนสิ่งที่เราได้เรียนรู้ในคาบนี้กันอีกสักครั้งนะคะ วิธีการสืบค้นข้อมูลมี 5 ขั้นตอนหลักๆ ดังนี้ค่ะ 1. ดับเบิลคลิกที่ไอคอน Internet Explorer 2. พิมพ์ชื่อเว็บไซต์ลงในช่อง Address Bar เช่น www.google.com 3. พิมพ์หัวข้อที่ต้องการสืบค้นลงในช่องสืบค้น เช่น ประวัติวันวิสาขบูชา ความสำคัญของวันวิสาขบูชา 4. คลิกที่ปุ่มค้นหา หรือกด Enter 5. หน้าจอจะปรากฏหน้าต่างรายชื่อเว็บไซต์ขึ้นมา ให้เลือกคลิกต่อเพื่อหาข้อมูลที่ต้องการค่ะ
ส่วนการบันทึก URL ที่ต้องการก็มีขั้นตอนหลักๆ ดังนี้ค่ะ 1. คลิกรูปดาวที่มีเครื่องหมายบวก มุมบนซ้ายของจอเพื่อเริ่มทำการบันทึก 2. คลิกที่ Add to Favorites 3. ตั้งชื่อหน้าเว็บเพจที่ต้องการ คลิก Add
สุดท้ายการบันทึกรูปภาพมี 6 ขั้นตอนง่ายๆ ดังนี้ค่ะ 1. นำเมาส์ไปวางบนรูปภาพที่ต้องการบันทึก 2. คลิกเมาส์ขวา 1 ครั้ง แล้วเลือกคำสั่ง Save Picture As 3. ในส่วน Save In ให้เลือกโฟลเดอร์สำหรับเก็บรูปภาพ 4. ในส่วน File Name ให้น้องๆพิมพ์ชื่อรูปภาพที่ต้องการบันทึก 5. ในส่วน Save as Type ให้เลือกว่าจะเก็บรูปภาพเป็นแบบใด 6. ขั้นตอนสุดท้ายให้น้องๆกดปุ่ม Save แค่นี้ก็เป็นอันเรียบร้อยแล้วค่ะ